คนส่วนใหญ่เข้าใจว่า ธุรกิจนวัตกรรม เทคโนโลยี พลังงาน คือกลุ่มธุรกิจที่ร่ำรวยที่สุดในโลก แต่คุณรู้ไหมครับ มีอีกหนึ่งธุรกิจที่ร่ำรวยมากๆ และใกล้ตัวพวกเรามากเลย ก็คือกลุ่มธุรกิจแฟชั่นและเสื้อผ้าครับ มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งในหลายประเทศทั่วโลก มาจากธุรกิจนี้เช่นกัน เบอร์นาร์ด อาร์โนลส์ เป็นเจ้าของ แอล วี เอ็ม เอช มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของฝรั่งเศส และอันดับหนึ่งของโลก มีมูลค่าทรัพย์สิน สองแสนสามหมื่นสามพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ทาดาชิ ยานาอิ เจ้าของยูนิโคล มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น อามันซิโอ ออเตกา เจ้าของร้านซาร่า มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของสเปน สเตฟาน เพอร์สัน เจ้าของ เอช แอนด์ เอ็ม มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของสวีเดน อังเดร ฮอช พอลเซน เจ้าของเบสเซลเลอร์ มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของเดนมาร์ก โจฮัน รูเพิร์ต ผู้ก่อตั้งริชมอนด์ มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของแอฟริกาใต้ แล้วทำไมธุรกิจเสื้อผ้าและแฟชั่น จึงสามารถสร้างมหาเศรษฐีได้มากมายขนาดนี้ ทำไมถึงสามารถชนะธุรกิจนวัตกรรม เทคโนโลยี พลังงาน จนขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของหลายประเทศ เรามาลองฟังกันนะครับ ว่าอะไรคือปัจจัยความสำเร็จของธุรกิจประเภทนี้ หนึ่ง ตลาดขนาดใหญ่ เสื้อผ้าเป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน ไม่จำกัดเพศ วัย สถานะ ทุกคนต้องการเสื้อผ้า ตลาดจึงกว้างใหญ่มาก เพราะผู้คนมักจะซื้อเสื้อผ้าบ่อย ตามเทรนด์ตามแฟชั่นที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ความต้องการของตลาดจึงไม่มีที่สิ้นสุด ไม่เหมือนกับสินค้า ไอ ที ที่ซื้อแล้วใช้ได้นาน สอง กำไรสูง ธุรกิจเสื้อผ้ามีต้นทุนที่ต่ำแต่กำไรสูง หากสามารถย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศที่มีค่าแรงถูก ก็จะประหยัดต้นทุนได้มาก โดยเฉพาะสินค้าแบรนด์เนม หรือระดับ Luxury ซึ่งผู้บริโภคยินดีจ่ายแพงอยู่แล้ว จึงได้กำไรมากกว่าสินค้าอื่นหลายเท่าตัว สาม ธุรกิจขยายตัวได้รวดเร็ว ธุรกิจประเภทนี้สามารถขยายตัวได้อย่างคล่องตัวและรวดเร็ว โดยไม่ต้องลงทุนมหาศาลเหมือนธุรกิจอุตสาหกรรมหนัก เพียงแค่เปิดร้านสาขาใหม่ หรือส่งออกไปขายต่างประเทศ ก็สามารถเพิ่มรายได้เป็นกอบเป็นกำ แถมยังปรับตัวตามกระแสความนิยมได้ง่ายกว่าด้วย สี่ พลังของแบรนด์ การสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งและเป็นที่นิยม เป็นกุญแจสำคัญในธุรกิจแฟชั่น แบรนด์ที่ดีจะสร้างความภักดีในตัวลูกค้า ทำให้ขายสินค้าได้ราคาสูง มียอดซื้อซ้ำสม่ำเสมอ และแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จ จะทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อ ความภักดี หรือที่เราเรียกกันว่า แบรนด์ loyalty ซึ่งส่งผลให้เกิดการซื้อซ้ำ การบอกต่อ จนไปถึงการซื้อสินค้าในราคาที่สูงขึ้น และยิ่งแบรนด์ขยายตัวไปได้ไกลเท่าไหร่ มูลค่าก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ประกอบการทุ่มเทลงทุนอย่างมาก จนถึงขั้นมีคำกล่าวว่า พวกสินค้าแบรนด์หรู ต้นทุนสินค้าจริงๆ มีมูลค่าเพียง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือคือมูลค่าของแบรนด์ สี่ปัจจัยนี้แหละครับ ที่ทำให้ธุรกิจเสื้อผ้าและแฟชั่นประสบความสำเร็จอย่างมาก และเป็นธุรกิจที่ผู้เล่นหน้าใหม่ รวมทั้งรายเล็กและรายใหญ่เข้ามาตลอดเวลา เพราะเมื่อใดก็ตามที่มีเทรนด์ใหม่ๆ กระแสใหม่ๆ โอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ก็จะตามมาเช่นกันครับ